สวัสดีค่ะ ครัวศรีเจริญอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ แม่ยายศรีได้ไข่มดแดง ได้แม่เป้งไข่มดแดงมาค่ะ หลายเติบ ก็เลยสิเฮ็ดถนอมไว้ เพื่อไปกรุงเทพฯ ไปหาหลานหาลูก ก็เอาไปฝากลูกฝากหลานค่ะ เพราะว่าลูกหลานชอบกินเด้อค่ะ ยายศรีก็สิเอาไปคั่วค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ น้ำเดือดๆ ใส่น้ำจักหน่อยเด้อค่ะ ใส่น้ำจักหน่อย เฮาก็สิคั่วไปคั่วมา ให้มันสุกค่ะ เอาน้ำปลาค่ะ น้ำปลากับเกลือใส่จักหน่อยค่ะ มือเดียวเนาะค่ะเนาะ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ จับกล้องมือหนึ่ง มันก็เลยบ่ถนัด มันก็เลยเป็นจั่งใดดอก มันก็เลยเป็นเฮ็ดมือเดียวค่ะ เฮาก็คั่วให้มันสุกๆ แล้วให้มันกรอบๆ เฮาก็เอาไป มื้อใดเฮาลงกรุงเทพฯ เฮาใส่ช่องฟรีซไว้ มื้อใดเฮาลงกรุงเทพฯ เฮาก็เอาไปให้ลูกให้หลานกิน หลานมักกินค่ะ คั่วให้มันสุกๆ เอาใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้ ใส่ตู้เย็นไว้นี่ได้กินเป็นปีพู้นเด้อค่ะนี่ คั่วแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮ้อนๆ ใหม่ๆ แค่นี้เฮาก็ได้เอาไปเก็บไว้ถ้าไปฝากหลานได้แล้วค่ะ ฝากหลานอยู่กรุงเทพฯ แล้ว แม่ยายศรีเฮ็ดสิเอาไปฝากหลานอยู่กรุงเทพฯ ค่ะ ฮ้อนๆ คั่วเรียบร้อยแล้ว กรอบๆ หอมๆ กลมกล่อม แซ่บค่ะ คั่วแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ คั่วแล้ว แล้วมันก็จะหอมๆ กรอบๆ เอาไปยำกินเล่น โอ้ย บ่อยากลุกเลยล่ะค่ะ แซ่บ หลานแม่ยายศรีมักขนาด แม่ศรีจะเอาไปฝากหลานค่ะ เฮาเฮ็ดไว้บ่เสีย เอาใส่ช่องฟรีซไว้ อัดแข็งไว้ คั่วดีๆ แล้วก็เอาไปอัดแข็งไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้